ทุกคนมาฟังข่าวอาชญากรรมที่น่าสนใจกันวันนี้ เมโลดี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจกล้าหาญมาเล่าให้ฟังค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ ร้อยตำรวจตรีไพโรจน์ซึ่งเป็นตำรวจผู้กล้าจากสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ แถมยังได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของร้อยตำรวจเอกอมฤต ที่จากไปจากเหตุการณ์ที่จังหวัดนราธิวาสด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 เมษายน เวลา 15:30 น.ที่วัดศรีสุทธาวาสจังหวัดเลย ในพิธีนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของร้อยตำรวจตรี ไพโรจน์และมอบเงินช่วยเหลือจำนวน 2,256,250 บาท พร้อมทั้งเลื่อนยศให้เป็นพันตำรวจโท เพื่อเป็นเกียรติแก่ความกล้าหาญของท่าน นอกจากนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรวังสะพุง เพื่อมอบนโยบายและให้กำลังใจตำรวจในพื้นที่ด้วย ท่านเน้นย้ำให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้อง โปร่งใส และดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ รวมถึงให้ผู้บังคับบัญชาดูแลสวัสดิการของผู้ใต้บังคับบัญชาให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน ก่อนหน้านี้ท่านก็ได้ไปให้กำลังใจครอบครัวของร้อยตำรวจเอกอมฤตที่วัดวังสะพุงพัฒนาราม และยืนยันว่าจะดูแลสิทธิประโยชน์ของครอบครัวอย่างเต็มที่เลยค่ะ พวกเรามาส่งกำลังใจให้ครอบครัวของผู้กล้าทั้งสองท่านนี้กันนะคะ และอย่าลืมติดตามข่าวสารอื่นๆ ที่น่าสนใจจากเมโลดี้ได้อีกนะ